อม
อืมนี่จิโปมนี่ดึงขี้มันออกมา
แม่อีหนึ่งออกมา
เห็นบ่
ถ่ายคลิปบ่
อืมดึงขี้มันออกมาอืม
ที่
เออขี้มัน
วิธีใส่ขี้แมง แมงหยังเขาเอิ้น
แมงโปมแมงโปมบ่อย่าว่า
แมงจีโปมบ้านเฮาบ่
โบม
จิโปมหรอกแมงโปมพอ
บ้านเฮาเอิ้นจิลอบ่หรือหยัง
บ่ล่ะโปมอย่างเดียว
บ้านเพิ่น
กีโปมก็คือกีโปม
จีโปมบ่
อืมกิโลคือกิโลเด้อ
กีรอเป็นไงต่อ กีนายแต่ดอกปันกลางเอิ้นน่ะ
อืม อืม
เออเอาละเอาไว้หั่นน่ะลูก
กีนาย เอิ้นกีนาย
อืม
แม่ตู่เอิ้น
ที่ผู้เคยกินบ่
อืมอืม
แมงจีโปมใส่ขี้แมงจีโปม
ตัวนี้ก็ไม่รู้
ปม
จ้าโปม
ปม
บ่
โมมบ่ลูก
เบิ่งได้ก็บ่ดีเนาะ
อืม ปม
โปม
บัวอันเก่า
ปม
โอ้ยกูปิ้งหมดแล้วขี้
ปิ้งโอ้ยแม่ปิ้งไปหรอใส่ดองไปหมด
ปิ้ง
ตัวใหญ่ไว้แม่ปิ้งน้ำ โอ้ยเก็บไว้โพด ดองไว้แม่ปิ้งกินกับข้าวเนาะ
ยายหวีมา ทำความสะอาดให้ขี้โปม
กินไหมคะ
อา
เอาขี้มันออกแล้วค่อยไปคั่ว ยายหวีเคยกิน ยายกุลไม่เคยกินจีโปมเลย แต่ยายหวีเคยกิน ยายหวีเลยทำความสะอาดไปซะ หลานน้อยก็ทำด้วยหลานน้อย จะกัดมือหลานน้อยแล้วจีโปมนะ กัดมือหลานน้อยแล้วจีโปมนะ
ว่า แม่ได้อันนั้นแล้ว เจ็ดแสน
อืมอืม อื
อืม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 
ม สี่
อืมจะกัดมือแล้วจะกัดมือแล้ว ยายหวีทำความสะอาดจีโปมแล้วก็คั่ว
อืมอืม
โซนี่กินไหม
จัด
มันจะกัด
มันไม่กัดนะคะ ไม่กัดค่ะยายหวีทำความสะอาดเอาขี้มันออกแล้วจะไปคั่ว
ไหน ทวง
หงายท้อง
ไหน
หงายท้องลูก
ดัง
วิถีชาวบ้านอาหารตาม ฤดูกาล ฤดูเกี่ยวข้าวดอ จะมีแมงจีโปมมา คั่วกัน
นั่ง
ใกล้เสร็จแล้ว บายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบาย